ชอบทำน้ำตกน้ำตกเนื้อน้ำตกเนื้อใช่แล้วก็ลับดิบแล้วับดิบยำยำไข่มมอดงไข่มมแดงแกงออมโอ้ชอบกินด้วยชอบกินด้วยไม่ซับไม่กินนะชอบกินซับๆใช่ไหมใช่สวัสดีครับ แม่วันนี้นะครับผมก็อยู่กับเพื่อนใหม่ของผมนะครับผมเขาเป็นคนอังกฤษแต่ว่าได้ข่าวว่ามาเปิดร้านเบอร์เกอร์ที่ไทยแล้วเบอร์เกอร์เขาเนี่ยอร่อยมากเดี๋ยวเราไปรู้จักกับเขากันหน่อยละกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผอชื่อเจคครับมาจากประเทศอังกฤษใช่ไหมครับประเทศอังกฤษครับเมืองลอนดอนครับลอนดอนใช่ครับโอเครู้ใช่ไหมครับว่าคนไทยเนี่ยเขาชอบดูฟุตบอลมากมากใช่ใช่ไหมรู้ร a ้เดี๋ยวผมมีนะครับ โอเคเชียร์ทีมอะไรครับเออ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแมนยูสีแดงเดี๋ยวนะ you are from London s u p p o r t to support แ u t London club ไม่ใช่เหรอผมเด็กน่อยใช่ไหมชอบเออ่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กัสันเดวิดเบ็คเกอร์โอเคเหมือนกันก็เลยเชียร์แมนยูโดนี่โดนี่ดูฟุตบอลมาเยอะนะทำทำงานทำงานเยอะอ๋อทำงานก็ไม่มีโอกาสได้ดูฟุตบอลมาก Right อ ah, อ cool so I w a n t to get to know about you a little bit like mm hmm. ทำไมถึงย้ายมาอยู่ที่ไทยครับชอบชอบชอบประเทศไทยนะชอบอาหารชอบไม่มีฝนตกเยอะใช่ไหมอ๋อ oh, ใช่ที่อังกฤษฝนตกเกือบทุกวัน right ใช่ชอบฝนตกทุกวันแล้วก็ผมทํทำงานอยู่โรงแรมทุกวันไม,ไม่สนุกไม่สนุกแล้วก็ไปเที่ยวไม่สนุกด้วย <laughs> อยู่ที่คอนเทปใช่ไหมครับ สนุกแล้วก็อยากไปเที่ยวโอเคไปเอ่อโคกูดก็ได้ก็ได้แล้ก็ใช่ชิ่ยวเชี่ยอากาศดีด้วยใช่ไหมไม่ฝนตกแต่มันร้อนมากนะไม่เป็นไรชอบร้อนนะชอบชอบเอ่อไฟอ๋อสำหรัมังาจะทำทำอาหารใช่ไหมไฟมันเข้าตัร้อนมากอ๋อดีมากตอนอยู่ที่อังกฤษเอ่อเจคทำงานอะไรครับ เป็นเชฟครับเป็นเชฟทำอาหารใช่ทำอาหารที่โรงแรมที่ร้านอาหารอ๋อ when I'm young you know I I work in the Thai restaurant ทำทอาหารเดี๋ยวนะคือคุณทำอาหารไทยที่อังกฤษใช่ครับ What ใช่ทำอะไรได้บ้าง example for t h example e ที่ร้านอาหาร like ทำแซงผัดผัดกะเพราผัดไทยผัด ทำทั้งหมดเลยอ่ะใช่ทำหมดทำหมดได้ว้าวแล้วก็ชอบชอบทำอาหารอินสานด้วยผมจริงเหรอใช่ผมทำเป็นด้วยใช่ทุกอย่างเช่อะไรบ้างเช่นอะไรบ้างที่อยู่ชอบมากที่ชอบทำชอบชอบทำน้ำตกน้ำตกเนื้อน้ำตกเนื้อใช่แล้วก็รับดิบแล้วิ็ยำยำไข่หมอดงแกงออมโอ้ชอบกินด้วยชอบกินด้วย ไม่ซับมากินนะชอบกินซับซับใช่ไหมใช่คืออันนั้นเป็นอาหารแบบ your favorite เลย right อีสานฟู้ด yes 100%นุ่มลอยตัวสั่งว้าวโอ้เข้าไอเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงชอบย้ายมาอยู่ที่ไทยเพราะว่าอยู่ทำงานที่โฮเทลที่ลอนดอนแต่ว่าอยู่เป็นเชฟทำอาหารไทยใช่โดยตลอดมาโดยตลอดใช่ชอบชอบทำ international ใช่ไหมครับแล้วก็ when I'm young I do the อาหารฝรั่งเศสแล้วก็อาหารอิตาลีแล้วก็ yeah so basically you can do everything yeah I try wow but then you come to Thailand เนี่ยคุณมาเปิดร้านเบอร์เกอร์ได้ไง so you love burger หรอเออชอบชอบเบอร์เกอร์แล้วก็ชอบ fine dining ด้วยเบิร์ดเบิร์ดร้าน fine dining ใช่ไหม maybe ใครไม่ดีใช่ไหม ah not good for grow business for future you know ใช่สำหรับผมผม28 28แปด B โอเคอายุ28ใช่แล้วก็อยากทำ business is ่จ grow ใช่ให้มันโตขึ้นเรื่อยๆ yeah grow you will make lots of money and then you see like oh burger แบ t มี potential yeah yeah for ที่คอนเทนต์มีมีร้านเบอร์เกอร์เยอะมากใช่เยอะมาก some อร่อยมาก mostly โซเซวินด้าวินด้า and what about your burger อะไรไหมเยอะมากโอเคเอามาให้ดูเลยนะชิมซีชิมซีอันนี้คือเป็นเบอร์เกอร์นะครับของอันนี้อันนี้เป็นเจเกงอันนี้เป็นิกเนเจอร์นะโอเคมีมีเนื้อมีมูลแล้วก็มีเจด้วยเอออ่อ p ชั่นมีเจด้วยสำหรับคนที่กินเจอ่ะใช่ครับอันนี้คือมิสเต Mr. Good b u r ร e r อันนี้ก็จะเป็นมีข้าวมันอะไรตองเย็นหอมใหญ่หอมใหญ่ด้วย แลก็มีแตงกวาดองมีไก่ดองมีชีสแตงกวาดอง you you made it by y o s e ใช่ทำเอง What ทำเองทุกอย่างนี่เลยคือต้องบอกก่อนว่าผมอะชอบกินเบอร์เกอร์มากแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบกินผัด i l order แบบ no vegetable at a เปิ I'm gonna try Okay you should Okay unique Have a big bite bite here o k a เดี๋ยวเรามาลองดูนะว่ามันจะอร่อยแบบที่เขาบอกหรอ s า p แปลกมากเยอะ I think I actually I love แตงปลารองอะมันเปรี้ยวใช่ไเปรี้ยวแบบที่ผมชอบ I think sour a little bit but I like it เยอะเปรี้ยวหวานันเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานแล้วก็ juicy นะอ๋ออร่อย alright burger can be messy oh my god อร่อยมากเลยอันนี้เรามีอะไรบ้างครับอันนี้อันนี้คืออะไร this is my my favorite นี่เลยออยสำหรับผมเอ่อส e ตอ e ์โอเป็นเป็นูชี e แล้วก็โฮมดิเอแล้วก็มีบาร์บีคิวทแองกเอ่อบบนวิจริงเหรอใช่ครับแล้วก็มีอูมามิเยอะอูมามใช่อูมามิเยอะโอ้ว้าวโอเคเราขอกินไปคุยไปแล้วกันเนาะเอ็สินงีฟัน Yeah. y e a ใช่โอเค try y หิวมากคือถ่ายไปแล้วก็หิวไปก็ขอกินไปด้วยเลยแล้วกันนะอืม I can smell it อืมอืมมินเหรอ not not m e n but um a lot of people think blue cheese is mean but ผมชอบเนื้อปลาชอบใช่ไหม but but ไม่มีเนื้อปลาจริงๆริง but so they cannot find anything like this because it's your signature you do it this is all my own recipe I invented all the recipes myself yeah yeah อ๋อคือตัวผสมทุกอย่างคือทำขึ้นเอง so you cannot buy this anywhere else like the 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 sauces the pickles everything เป็นสัญชาติ์มาก r e Oh, wow. that's so cool แหมวันนี้ถือว่ามาสัมภาษณ์แล้วกินไปด้วยแล้วกันนะครับอร่อยมากเพราะว่าอยูข้าว ตอนนี้แบบมาเปิดธุรกิจมาเปิดเป็นเบอร์เกอร์ช็อปเนี่ยได้กี่กี่ปีแล้วครับเอาลองเอ่อหนึ่งปีแล้วหนึ่งปีแล้วแล้วก็แล้วก็ไีเปลี่ยนช็อปใช่ไหมอ๋อย้ายที่ใช่ใช่อ่าเอ่อ before ซอย pretty sam ที่พักขนองพักขนองแล้วดอนี้ดอนี้เอ่อเบิร์ดที่เอ่อรักเก็ตคลับอ๋อสี่สี่สิบเก้าอ๋อสุขุมวิทย์สี่สิบเก้าทับเก้านะอ่าสุขุมวิทย์สี่สิบเก้ามีมีมีรัน ร้านบาร์ mm hmm. คาเฟ่เราต mm ่ hmm. mm hmm. มีร้านานอาหารไทยมีร้านอาหารอีสา, <Pizza. S 2> านมีพิซซ่าพ mm ิซซ่าแล้วก็มีร้านเกาหลีด้วยอ่าก็คือที่นี่นะครับก็จะเป็นซอยสุขุมวิท49นะครับมันเป็นเหมือนอเวนิวแบบก็คือมันจะมีร้านเบอร์เกอร์ของเชคนะครับแล้วก็มีเป็นบาร์ก็คือมีขายเครื่องดื่มมีกาแฟไ i อ h t e อ e r y t h i n แล้วก็มี เทลมีลาบมีมาได้เลยอืมอิพอร์ตจากสเปนมาครับเบลจยมีอาหารไทยมีเต็มเลยคือมามาเลือกได้แต่ละใครเนี่ยสายเบอร์เกอร์ชอบเบอร์เกอร์ต้องมาลองนะผมบอกก่อนราคาจับต้องได้ไม่แพงด้วยใส่ชอ something right ไม่แพงไม่แพง premium premium p r e m i ยม for ingredients ก็คือส่วนผสมของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่า premium มากแล้วเขาทำขึ้นเองนะอยากให้มาลองกันแล้วตอนนี้เจคอยู่ไทยมา แจ๊กอยู่ไทยมากี่ปีแล้วครับ yeah, 4ปีแล้ว <c oughs> 4ปีแล้ว4ปีแล้วก็มีประสบการณ์ในการอยู่ประเทศไทยถือว่านานพอสมควรนะ It's long enough you know to understand the culture and everything uh, So okay so I first time I go to Thailand 17 years old อ๋อก็อีกแค่ s, also, <you> <S so, yeah so now Donny 28แล้วก็ประมาณ10 11ปี ไปเท yeah. ียลทไอยแลนด์อ่าเคยมาจะเป็นปีนี้แล้วละใช่แล้วก็ยูทีไทรแลนด์ซีปีแล้วอันเดีจซีปีแล้วด้ซีปีแล้วด่มอืเมดเ่มล่มอื่มอื่้ดื่มดืเมดอ่มมคม่มมมดื่ม่มด h ่ม่ม t ื่ม e ื่มดื่มม o ม ของไทยที่รู้สึกว่าเอมาถึงของจริงมาเห็นประเทศไทยแล้วเป็น culture shock เหนาะหนักไปเลย not really เอ่อแล้วไม่ไม่มึงการไอ้ไอ้มผมชอบ culture ที่ไทยนะจริงเหรอสบายสบาย you know okay when I first come to Thailand only thing for me in Bangkok มีคนเยอะ busy มาก yeah so busy ก็ที่อังกฤษ ที่คนมุงไม่ไม่ค่อยมีคนใช่ใช่มันเงียบกว่า slow life slow life o when m o v e h e r e is t like everything so fast อาจจะเป็นแค่แบบที่นี่คนเยอะแล้วมันก็ทุกอย่างเร็วไปหมดใสกไม่ slow life เท่าที่ที่คุณอยู่ที่อังกฤษใช่ไหมครับ what do you like the most about Thailand from your experience for years from my experience อาหารอินทรีอาหารอินทร Mm. I t ม <c oughs> i n k อ think for me, I h าหารอีสานสำหรค้ม o มเดิน t าง m e หาอาหารใช่ไ a มใช่ใช่ใ o ่ใช่ใช่ใ e ่ e e ่ใ a ่ใ i ่ใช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  i t ช่ h e ่ใช่ใช o ใช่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 ใ่ใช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 ่ i ช่ใช่่ช่ใช่ใช่่ใช่ใช่ใช่ e ช่ใช่ใช่ใ w t like น้ำตกโคมุยางกับนทำเนือกับข้าวเหนียวอุ้ยน้ำตกโคมุยางด้วยนั่น Have to be with ใบสะระแหน่จริงจริงนะไม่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 มีแล้วก็ไม่ได้จ้ะต้องมีใบสะระแหน่ด้วย Have to be รานเยอะไม่มีพอมีหุ่หลับพุ่นหลัเหมไม่เอาไม่เอาไม่เคยครับ to bring it yeah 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 bring my own in my pocket like this ใบสะระแหน่เออผมไม่เคยไม่เคยได้ยินชาวต่างชาติคนไหนตอบว่าชอบกินใบสะระแหน่กับ Oh, young that's great, man. That's what you like the most, but what about you hate the most? Or you not hate, but not like it? Some place, too many tourists, maybe. Uh -huh. uh, I think it's the best city in the world for mm -hmm. me, mm -hmm. but they definitely have things that are not the best. You know, pollution or something yeah, like yeah, this. Yeah, but, but that's not big for me, you know. The, yeah. the good thing and the bad thing is. Yeah, the good, more good thing. Oh, yeah. It's fine. And, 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 you know, I like, get. My top, my job. Life, Tiangit. You know, it's cold. It's, it's grey sky. Is, <laughs> ah, <laughs> yeah. yeah. And I just work every day, right? At exactly. Morning, I mean, no. you Don't have like relaxed time much. Yeah, do you yeah. Know? yeah. Busy all the time. Like e work. E even um, even work here every day. You know, <laughs> kind of. Chill. Still a nice life, you know. Still a nice life, but it's still mm -hmm. far more relaxed as well. And I think kitchen tea. tie, สบายมากจริงเหรอฉีอังกฤษนะบอสเซเรียลเหรอโดนด่าเขาได้ไหมเนี่ยเหมือนกอล์มแรมสีนะจริงจริงผมชอบกอมแรมชอบด้วยแต่ไม่ชอบเฮลคิเชนผมผมชอบดูรายการนี้เฮลคิเชนเขาชอบด่ากันในครัวใช่ไหมเวลาทำอาหารที่อังกฤษเป็นงั้นเหมือนกันเลยมืนกันนะซีเรียสมากท่ามาไม่ดีด่ามืนกันนะชาย head chef head chef always very serious angry serious here is a slower more calm I think ah nice experience for chef in Thailand I mean go mm -hmm. and go to the hotel the big restaurant chill nice re oh, nice chill. experience ah. yeah youi you got you burger by yourself right? mm -hmm. first before you have someone do it for you oh yeah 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 you yeah, do it for yeah, yeah in the beginning yeah mm -hmm. I started with just two staff work with um, Thai staff in the kitchen yes are, are you, you yeah. da <laughs> <laughs> no, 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 no. For, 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 me, it, it. for, for me, it's good. Yeah. It's good. Uh, not everyone. Yeah, for sure. Sometimes people hard workers. Uh, some people have a yeah, nice yeah. easy life and they yeah, want to yeah. work hard. Yeah, yeah, I see. Uh, but I'm, I'm that guy. But yeah, yeah. <laughs> but I think it's okay. Like mm. speaking with Thai people huh. is fine for me. Mm. Uh, about like my Thai language, it's mm. definitely stronger when we're talking about food. Ingredients, mm. Mm. methods of cooking. Okay. I think I'm fluent in that respect, but not so fluent in other respects. You know? So, mm. we're talking about food, I think it's easy, mm. easy to talk with my staff about what to do, how uh, to do. Thai I like Thai people, man. <laughs> thai people are awesome. And yeah. uh, much more friendly, much more open to talk. Yeah, unless right? they're shy, sometimes shy, but yeah, for sure. it's different in, in England. Maybe you don't just make friends with anyone. Really? For me, no. Like, I wouldn't not. just make friends with every, everyone, you know? Like, not everyone wants to be friends with you. Not everyone wants to make a conversation with you, you know? People like, are I mean, sometimes more private. That. They're a bit like, oh, why are you talking to me? I don't know you. I've oh, I heard, heard that before. Yeah, you know? not, not going to be the same here, you know? Mm. Here, like, if someone doesn't want to talk, maybe mostly shy, you know? Kun. Yeah, kun. Yeah. I... or like, they don't really speak English. So that's why, because I've been that Yeah, I'm afraid falang. Yeah, to go, go uh, It doesn't mean that they don't want to talk or... Yeah, like, it's just shy. Yeah, just shy. And if you talk, and from my experience, you, even the shy people, if you talk to them and give them no choice, <laughs> it's open them up and they relax and they become like more introvert to extrovert exactly. so quick and for me I think a lot of people like this with me anyway, because I'm mm. So extroverted. <laughs> I, <if laughs> everyone is gonna relax around me. I that's cool. when I ah. from, from experience, but I don't yeah, know. Yeah. It yeah, maybe not everyone. Yeah, but yeah, that's true. I mean here In mm -hmm. Thailand, they are more friendly and they are to Yeah, because in England, yeah, I heard a lot of, all of my friends like they said the same thing แต่ไม่ค่อยอยากคุยกับคนแรนดอมสักเท่าไหร่ if they don't know each other ใช่ไหมโอเค we talk about food ใช่ไหม um I saw you you post about Tulian เยอะชอบมากชอบกินมากชอบจริงชอบทุกอย่างนะมินมาร์กโอเคชอบชอบบาราชอบแชออมชอบสับดอะไรเมนชอบ Tulian ชอบมากชอบแบบ the hard one on the Uh, uh, my, uh, my, my chop can man. My chop, uh, chop. <laughs> not my chop, nim right In the middle. Yeah, you push, <laughs> it's a little bit. And okay, I I don't want anything hard, you know. Mm. But I don't want it mm -hmm, too soft, also. That's cool. Oh, the only thing, my chop. No mind dog uh, I don't like to it too. My, my chop also, um, like, plamuk yang plamuk hang. Aloy, no Gin, chop, gin, <laughs> chop. <laughs> ชอบมินมากใช่ไหมไปไปตาละแล้วก็โอ้เหมือนเหมือน like burning hair you know for me that's what I think yeah smell like burning hair but then it tastes good t s p e c i a l l y กินกับกินกับ e a ่นึ่งซี่โครง it's okay you are foreigners, but then you can speak thai yep. yeah, you, and you live here for like 4 years but your thai is good so can you give them some advice for Thai people If they want to practice english okay you practice uh, thai so i'm not a good student anyway <laughs> okay. i never have been a good student in never like school life okay. uh, but for me I think if you have a chance to study mm. with a teacher, it's a good thing. Mm -hmm. uh, I, I studied uh, T T uh, Sukovit Sipsam uh trendy you know UT trendy building me uh So I, I, I learned Thai a little bit there for three months. Oh you went to cl that class? For yeah, for three months, three months during COVID. This, this helped my Thai. I think you just have to get involved, you know. Mm. Talk, try talk with everyone. Yeah. My con, uh, Don't be shy about. That's the key. If for me, I'm shy. I, I don't. I'm not gonna speak to a lot of the people I spoke to. Right? I when I go to the market, I'm gonna be shy and speak quiet. Yeah, yeah I yeah. don't do that. I try and be I straight see. with everyone. And uh. I think yeah, don't be shy. I know. <laughs> A lot of people in Thailand, I know, uh, they're shy about the language, shy yeah. about talking sometimes with yeah. the foreigner. They got bullied the before. I understand. Yeah. I understand. That's why they <laughs> like. Oh, uh, are we laugh, we You know, the if, someone, and if someone laughing because you said something in English. Yeah. Most likely, they're not laughing because you did it badly or stupidly. Mm. They're laughing because con <laughs> like. <laughs> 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 Right. like Lamborghini Lamborghini นี่เป็นฝรั่งนะอ่าก็คือฝรั่งของไม่ได้ serious rightใช่ not serious not serious accent อะไร it's okay Thai accent is fine yeah yeah go and and I think most most people find it cute anyway to be honest exactly right it's cute yeah yeah like Tucker the audience want to try your burger how can they follow okay. you yeah just okay like so this. มีมีอินสตาแกรมมี t i กต o อ t ท k กต k ด้วยมีเอ็กซ์หรอทวิตเตอร์ทวิตเตอร y e a and you can find us on food panda food panda สั่งได้มีไลน์แมนด้วยมีไลน์แมนมี food panda สั่งได้สั่งได้นะแล้วก็ร้าน goodberg อยู่ที่ร Club ทคลับสุขุมวิท49ท่าเก้าสุขุวิท49ทาเก้ามาได้อยู่ทองรออยู่ทองอ่ามาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ที่อยู่ไว้ เด่นเด็ดสุดทัน also <description. S 2> if you are member of racket club maybe you go here for เล uh, ่นเล่นเทนนิสหรือแบ n t ินตันเล่นเล่นว่ายน้ำก็ใช้ได้ใช่ you you can get discount also for in this complex จริงเหรอ yeah you can get discount also uh, ได้ discount ด้วยถ้าเกิดมาเล่นคลับสมโมสรที่นี่นะครับผมใครอยากจะออเดอร์ก็ออเดอร์ได้หรือว่าใครอยากจะมากินที่ร้านเลยเนี่ย ก็มาด้านกันเป็นสเปซที่ดีมากมีโต๊ะให้นั่งมีปลามีเหล้ามีเบียร์มีหมดทุกอย่างนะครับผมมาได้ผมชอบที่นี่มากคือมันชิลมากเลยนะก็อยากให้มาลองกันนะครับผมก็โอเคอ h ิ o r ดนสุดโอเลยขอบคุณมากๆที่ ให้ผมได้กินเบอร์เกอร์เพราะว่าเดี๋ยวเราถ่ายเสร็จผมจะไปกินต่อนะครับมันกินไม่สะดวกกินไอเดนทอกเอร์กสวยขนาดไหนครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไป follow Goodbergs ด้วยนะครับไปติดตามกันได้โอเค thank you for today man and มากครับ thank you very much we will get some drink after this yeah sounds amazing to me ขอบคุณมากครับโอเค guys เราเจอกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ